วันนี้จะมาทดสอบนะครับ Integrate Amp Vintage สวยคลาสสิกเสียงดี หนักแน่นเด็ดขาดมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง Sony ที เอ สามหกห้าศูนย์ Made in Japan ครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่าง ภายในสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ มีคอนเดนเซอร์บางตัวที่ผมเปลี่ยนเท่านั้นเอง นอกนั้นก็เดิมๆนะครับ volume ตัวปรับต่างๆ เดิมทั้งหมดนะครับ ภาคขยายจานบินนะครับ เกรด A นะครับ รุ่นนี้Sanken นะครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก อายุ สี่สิบห้า ปีแล้วนะครับกำลังขับสูงสุดนะครับ หกสิบ วัตต์บวก หกสิบ วัตต์ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้เครื่องใหญ่แล้วก็หนักมากนะครับ หนักอึกเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีสำหรับปรับโทนได้นะครับ เลือกผ่านโทนกับไม่ผ่านโทนได้ แล้วก็สามารถเลือกปรับ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้ ปรับความความแรงของเบสได้ ความแรงของเสียงแหลมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี loudness ให้ด้วย แล้วก็มี presonance เพิ่มเสียงเบสได้อีกนะครับ ตัวนี้ ต่อสามารถต่อเครื่องเล่นเทปได้ สอง เครื่อง เครื่องเล่นแผ่นเสียง phono ได้ สอง เครื่อง tuner AUX นะครับ ต่อได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ รุ่นนี้มีระบบ reverse ซ้ายขวาด้วยนะครับ มีระบบ reverse ซ้ายขวา ต่อลำโพงได้ สอง คู่ สี่ ตู้เปิดได้พร้อมๆกันนะครับ หน้าตาสวยและหล่อมากนะครับโซนี่รุ่นนี้นะครับ หายากสุดๆนะครับ สภาพนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ นี่ครับเครื่องภายในนะครับ สวยงามสะอาดตา หม้อแปลงขนาดใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์จ่ายไฟนะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับจานบินเดิมๆทั้งหมดนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนเฉพาะคอนเดนเซอร์ตัวเล็กๆไม่กี่ตัวนะครับ ที่ผมเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังขั้วต่อสัญญาณเงางามนะครับ สวยสะอาดตา แล้วก็มี Pre out Main In ให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ชักออกไปก็สามารถเอา Equalizer มาต่อเพิ่มเติมได้อีกนะครับ หรือจะต่อเป็น Power หรือจะต่อเป็น Pre out ได้เลยนะครับขั้วต่อลำโพงนี่สวยสะอาดนะครับ นี่ครับ volume ของเขาเป็น volume ชนิดพิเศษนะครับ volume สี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ volume L สี่เหลี่ยม ใช้ในเครื่องเสียงเกรด A ทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับตัว volume เขานะครับเฉพาะ volume นี่กระโตงหลายพันแล้วนะครับ แน่นอนเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ สภาพสวยแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ ทนทานมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่มีจีฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับเครื่องสวยงามนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ตัวนี้สะอาดมากๆเลย นักเล่นนักสะสมอย่าพลาดนะครับ แนวเสียงของเขานะครับ เบสหนักแน่นจริงๆนะครับโซนี่รุ่นนี้ เสียงเหมือนเครื่องไฟนะครับ เปิดกับลำโพงใหญ่ๆนี่สบายนะครับ เสียงเหมือนแอมเครื่องไฟเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เบสแน่นมากนะครับ เปิดแรงๆนี่หลังคาบ้านสะเทือนนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเสียงกันเลยนะครับเบสหนักมากครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับปรับเบสแหลมนะครับ อันนี้ไม่ผ่านโทนนะครับ อันนี้ผ่านโทนครับ
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน
loudness นะครับ
ถามดูให้แน่นอน ว่าหล่อนจะยินดีไหม แล้วค่อยมาบอกรักฉันใหม่ ถ้าหากยังไม่แน่ใจ กลับไปถามใหม่เธอจ้า กลับไปถามเมียเธอดูเสียใหม่ ถามดูให้แน่ใจ ถามใหม่แล้วค่อยมาหา แม้ ถ้าเธอหวาดกลัวไม่กล้า ฉันเองก็จนปัญญา หมดทางแก้ไข ไปถามเมียแล้วค่อยมาเคลียร์กับฉัน ถ้าหล่อนนั้น ยินดีให้เธอมีใหม่ ถ้าเธอโอเค ฉันก็โอเคกลับไป ฉันแฟร์ไหม ถ้าเธอทำได้ ตกลง กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอน ก่อนที่จะมารักลง แล้วค่อยมาตามรับตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจโอเค กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอน ก่อนที่จะมารักลง แล้วค่อยมาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจโอเค
เสียงดีมากๆนะครับ เร่งนิดเดียวเองนะครับ เร่งติดเดียวนะครับก็ดังลั่นแล้วนะครับ เบสดีมากครับแรงนะครับ ไม่ต้องง้อ Equalizer เลยครับ ผมว่าเบสสุดๆนะครับตัวนี้นะครับ เสียงเหมือนแอมเครื่องไฟจริงๆครับนะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ